เรียกว่าไอเซอร์ไบจานนะครับ สั่นสะเทือนไปทั้งวงการวอลเลย์บอลหญิงนะครับ เมื่อปิยนุชแป้นน้อย นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ตำแหน่งลิเบโร่นะครับ ซึ่งเจ้าตัวไปเล่นให้กับสโมสรอาเซเรียลบากูลีกอาเซอร์ไบจานนะครับผมเป็นแต้มแรกของปิยนุชแป้นน้อย แอดมินนำมาฝากทุกคนกัน ซึ่งปิยนุชเป็นลิเบโร่นะครับ แต่ว่าทำคะแนนได้ไปดูกันเลยครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
ไม่ค่อยได้อัปเดตข่าวสารของแป้นปิยนุชแป้นน้อยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าติดตามดูยากมาก มีเพียงไฮไลท์สั้นๆนี่แหละนำมาฝากทุกคนกัน หวังว่าคงหายคิดถึงกันนะครับ
Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.